นี้ก็ต้องขุด น้ำมาขุดให้โอ้โห ดกมาก ฝนหนัก ดกมากเลย7-8 เดือนนี้ สวัสดีครับสวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับวันนี้เกษตรกล้วย มีเรื่องราวดีๆในการปลูกมันสำปะหลังนะครับวันนี้ก็อยู่ในแปลงมันสำปะหลังระยอง9นะครับ เป็นมันสายเดียวที่ที่นี่ที่เรียกกันอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ อายุ8 เดือนแล้วครับก็ได้เลิกขุดนะครับ เลิกขุดแล้วก็มาดูครับว่าแปลงของใครนะครับแล้วกำลังขุด ในพื้นที่เท่าไหร่วันนี้เรามาดูกันนะครับว่า ผลผลิตเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับแปลงผ่านแล้ง5 เดือนซ้อน สวัสดีครับสวัสดีน้องเบียร์
สวัสดีครับ
น้องเบียร์รายงานตัวหน่อย
ครับผมเบียร์ครับ
น้องเบียร์เนาะก็ รู้จักในที่น้องเบียร์ที่ปลูกแตงกวาแต่วันนี้มาดูผลผลิตที่น้องเบียร์ปลูกหลักๆเลยคือ
ครับ มันครับ
มัน
ครับ
กี่ไร่นะน้องเบียร์ตรงนี้
ถ้าแปลงนี้ประมาณ8 ไร่กว่าๆนี่แหละครับ
อ๋อแปลงที่ถอนนี่8 ไร่กว่าๆแล้วทั้งหมดปีนี้ปีที่แล้วปลูกกี่ไร่ครับ
ปีที่แล้วปลูก
ที่เริ่มขุดกันเนี่ยครับ
ถ้าปลูกทั้งหมดบริเวณนี้พี่หนึ่งก็ประมาณ สาม300ประมาณ300กว่าไร่
ประมาณ300 กว่าไร่โอ
ครับ
้ ปลูกกันยังไงครับ300 กว่าไร่เป็นสายพันธุ์อะไรบ้างน้องเบียร์ที่ปลูกตอนนี้ครับผม
ส่วนมากปลูกหลักๆก็จะเป็นพันธุ์ระยองนี่นะครับ
เป็นสายพันธุ์ระยองหลักๆเลยนะครับ
ระยองเก้า ระยองเก้าครับพื้นที่จะเรียกสายเดี่ยวกัน
อ๋อ เป็นยังไงบ้างกับการขุดวันนี้ของมันระยอง9ที่ ขุดกันอยู่
ครับก็ แปลงนี้มันก็ได้ประมาณ8 เดือนมันติดแล้งมาหลายเดือนเหมือนกันหลายเดือนติด
ครับ
ช่วงติดแล้งก็หัวมันก็ หยุดชะงักไปเลยมันก็ไม่ได้ผลเท่าไหร่
แต่ก็ยังได้ผลผลิตอยู่เนาะ
ครับ
นี่ก็ทำการขน
ครับ
ทยอยขนกันขึ้นรถ
ครับ
ได้ข่าวว่าปีนี้แปลงนี้เป็นที่น่าจับตามองกันหลายๆคนเลย
<laughs>
ก็คือเรื่องต้นพันธุ์
ครับ
ครับ มันของน้องเบียร์ทำยังไงครับตอนนี้ถึงว่ามันเป็นมันที่ไม่มีใบด่างเลย
ครับไม่จะไม่ค่อยมีตอนเราปลูกเราก็คัดต้นพันธุ์ก่อนครับพี่หนึ่ง ส่วนมากเราจะเอาในแปลงของเรานี่แหละครับปลูก ครับ
ก็ถ้าว่า
ถ้าเราเจอเราก็จะถอนทำลายตั้งแต่มันเล็กๆเลยถ้าเห็นนะ
ครับ ก็มีเหมือนกันในพื้นที่แต่เราก็ถอนทิ้งใช่ไหม
ก็มีครับ เพราะว่าละแวกนี้เขาปลูกมันกันก็อาจจะติดมาจากแปลงอื่นบ้าง แต่ถ้าเราเจอในแปลงเราเราก็จะถอน
ครับ
ทำลายมันก็จะช่วยได้ครับ มันก็ไม่ระบาด
ครับแล้วก็อย่างแปลงเนี้ยเรา ปลูก ระยะร่องเท่าไหร่นะครับค่อนข้างจะ
เมตร 50ครับ
1.50
ครับ
เมตร ระยะต้นล่ะน้องเบียร์
ระยะต้นเนี่ยเรา
เอาไปดูตรงนั้นกันไหม
จะปลูกประมาณ80แต่คราวนี้ก็ลูกน้องปลูกก็จะ มีถี่บ้าง ครับด้วยความเคยชิน
ปกติแล้วก็อยู่ประมาณ80 เซนเนาะ
ครับ
โอ้ต้นพันธุ์กำลัง
ระยะเราอยากจะ
สามารถเอาเป็นต้นพันธุ์ได้พอดี
ครับ
ปกตินี่สายเดียวเราจะขุดกันที่12เดือนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ทำไมถึงต้องรีบขุดในแปลงนี้ครับผมน้องเบียร์
ก็เดี๋ยวเราขุดแล้วเราจะรีบปลูกแล้วมีที่แปลงที่ยังไม่ได้ปลูกมีหลายแปลงจะเอาต้นพันธุ์ไปปลูก
อ๋อ
ก่อนที่มันจะแล้งครับ
อ๋อคือต้องให้ทันฝนเพราะว่าตอนนี้ฟ้าฝนใกล้จะหมดแล้ว
ครับ ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวจะไม่ทันฝนเอา
เดี๋ยว ถ้าเกิดมันชนขวบไปชนปีไปแล้วก็ช่วงนั้นมันจะปลูกยาก
ก็ไม่มีต้นพันธุ์กันอีก
ใช่ครับ
ถ้าว่าตอนนี้ปลูกเพื่อรักษาต้นพันธุ์ไว้ก่อนนะครับให้ทันฟ้าฝน
ใช่ครับ ครับ
ช่วงเดือนตุลานี้เองนะครับก็ดินก็เพิ่งชุ่มนะฝนก็ยังตกกันทุกวันเลยนะฮะ เอาเราพูดถึงต้นมันก่อน
ครับ
วันนี้ก็เห็น FC กับของพี่หนึ่งเกษตรกล้วยเนาะ
ครับ
ถามมากันเยอะนะครับว่าต้นพันธุ์ในต่างจังหวัดในพื้นที่หากันยากเลยสายเดียวนี่เป็นมันที่ เปอร์เซ็นต์แป้งดีใช่ไหม
เปอร์เซ็นต์แป้งดีใช่ครับ
ครับก็เลยเป็นที่นิยมเลย
ครับ
เพราะส่วนใหญ่300ไร่ของเบียร์เป็น
เป็นสายเดี่ยวเป็นระยองเก้า
ระยอง9ทั้งนั้นเลยนะครับ
ก็จะมีห้วยบงบ้าง
คุณลักษณะพิเศษ อ๋อ
<laughs> แต่ส่วนน้อยครับส่วนมากจะเป็นสายเดี่ยวหมดเลย
แล้วคุณลักษณะพิเศษเขาอะไรครับน้องเบียร์
ก็อย่างต้นมันก็จะแถวนี้เขาจะเรียกต้นตรงครับมันก็จะดูแลง่ายตอนเข้ามากำจัดวัชพืชฉีดยาก็จะทำง่าย
แล้วแป้งเขาล่ะครับ
แป้งจะดีครับถ้าจริงๆตอนเราที่เราขุด ประมาณ11เดือนเนี่ยแล้วก็ไม่มีฝนแป้งก็จะอยู่ที่30กว่าเลย จน30 31 32 33ถึง34อะครับ
ครับอันนี้ถือว่า ลำต้นก็คือมองเลยนะครับเราให้ดูจากยอดเลยเนาะก็คือ
ครับ
แปลงของน้องเบียร์นี่ก็จะค่อนข้างจะปลอดไอ้โรคใบด่าง
ครับ
ก็เลยเป็นที่จับตาของหลายๆท่านที่อยากจะมาจองท่อนพันธุ์ไว้เป็นพันใช่ไหมครับผม
ครับ
อันนี้ถือว่าสมบูรณ์ไหมสำหรับ8เดือน
ก็
ต้นมันของน้องเบียร์ตัวนี้
ก็สมบูรณ์อยู่นะครับ
เอกลักษณ์เขาเลยเป็นยังไงบ้างครับกับสายเดี่ยวนะ
ถ้าพวกนี้ก็จะเน้นเป็นเปอร์เซ็นต์ครับเปอร์เซ็นต์แป้ง
อ๋ออย่างแรกคือเป็นมันสายแป้ง
ใช่ครับสายแป้งเลย
แล้วไอ้เรื่องทนแล้งไหม
ทนแล้งก็ถ้าเจอแล้งจริงๆก็จะมีเพลี้ยไฟบ้างครับ
อ๋อ จะเจอก็คือเพี้ยไฟเนาะ
ครับต้องก็เลยจะต้องรีบปลูกก่อนที่มันจะแล้ง
ทนเน่าไหมครับพูดถึงสายเดียวเนี่ย
ทนเน่าไหมที่แปลงนี้มันก็แถวนี้มันผมที่มันจะเป็นที่เนินไม่มีน้ำขังครับ
อ๋อปัญหาเรื่องเน่าเลยไม่ค่อยจะมี
ยังไม่ค่อยเจอ
ไม่มี
ครับ
ก็คือเน้นที่ปลูกคือเรื่องเปอร์เซ็นต์แป้ง
ใช่ครับ
ลำต้น
ใช่ครับ
ตรงนะสองคือลำต้น
ลำต้นตรงแล้วก็ต้นยาวมันก็จะได้จำนวนท่อนพันธุ์เยอะ
อ่า แล้วตอนนี้เทคนิคของน้องเบียร์คือปลูก1.50 เมตรคูณ 80นะครับ
ครับ ใช่ครับ
ก็ใช้ กี่ท่อนในการปลูกตัวนี้
อ่าไร่หนึ่งประมาณ1,000 กว่าท่อนนี่แหละครับ
พันกว่าท่อนแล้วก็ต้นพันธุ์ที่เราใช้ในการตัดเนี่ยเอากี่ท่อนไปปลูกฮะ
ตอนนี้ถ้าเราให้ลูกน้องปลูกจริงก็ ลูกน้องจะตัดประมาณ3-4 ท่อนครับแต่อันเนี้ยน่าจะได้แค่3ครับ
อืม ครับเพราะว่าน้อง8 เดือนอยู่เนาะ
ใช่ครับ
ก็คือเขาอ่อนอยู่ก็เอาจำนวนเยอะไม่ได้นะครับแต่หลักๆเลยก็คือท่อนโคนนี่ใช่ไหม
ครับ ครับใช่ครับ
ที่สำคัญที่สุดก็คือท่อนโคนเนี้ยที่อายุ8 เดือน
ครับ
ถัดขึ้นมาอีกหน่อยก็เป็นอายุ7 เดือน
ครับ
6 เดือน
ครับ
อันนี้ก็ได้ประมาณ3ท่อนใช่ไหม
ประมาณ3 ท่อนครับ
ตัดกี่เซนครับน้องเบียร์ที่ปลูกอยู่ตัวนี้
จะ ถ้าปลูกหน้าถ้าปลูกช่วงนี้ผมจะตัดอยู่ประมาณ20 เซนนี่แหละครับ
ประมาณ20 เซนนะครับ
ครับ
ก็คือปลูกเพื่อเข้าหน้าแล้ง
ครับ
หน้าฤดูแล้งฤดูหนาวก็ต้อง
ใช่ครับแต่
ปลูกตัดยาวนิดนึงนะฮะ
ถ้ามันแล้งไปแล้วก็บางทีก็25 26 เซนเป็นประมาณแล้วนะครับ
ครับ กำลังดีเลยเนาะเส้นผ่าศูนย์กลางกับวันนี้นิ้วเศษๆนะครับ
ครับ
ตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ตรงไหนครับพี่หนึ่ง
นี่ข้อเขาเนี่ยเป็นข้อเป็นข้อเนี่ย
ครับเป็นข้อตามครับ
เป็นเหงือกปลาหมอเลยเนาะ
<laughs> ครับ
คมนะครับตอนนี้อันนี้แข็งแล้วคมนะครับ
ครับ ครับ
นี่ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของ มันสายเดี่ยวระยอง9เนาะดูลักษณะใบเขาจะเป็นสีไหนยังไงดีน้องเบียร์ โอ้ใบเขียวเนาะก้านชมพู
ครับ
อมเหลืองนะครับคนๆจะเป็นสีเหลืองหน่อย ยอดล่ะยอดล่ะเป็นสีอะไร อ๋อยอดก็เป็นสีเขียวอ่อนๆนะครับผม
ครับจะออก ถ้าพวกเกษตรอะไรพวกนั้นจะออกม่วงๆ
อันนี้สายระยองก็เป็นสีอ่อนๆนะครับนี่แหละครับก็เรียกว่าระยอง9สายเดียวนะก็เอกลักษณ์อย่างที่น้องเบียร์บอกนะครับตอนนี้เฉลี่ย ต่อตันเท่าไหร่ครับ
เฉลี่ยมัน8 เดือนก็อยู่ประมาณ เกือบ4 ตันครับ
เกือบ4 ตันนะครับ ลองเบียร์ใหญ่มากนะเราตรงนี้อาจจะ หญ้าเยอะหน่อยเราไปดูทางหญ้าที่ไม่เยอะนะเราเดินไปทางนู้นก่อน อันนี้ปกติแล้วเรากำจัดวัชพืชโดยใช้ยาฆ่าหญ้าใช่ไหม
ใช้ยาฆ่าหญ้าครับถ้าช่วงแรกก็จะใช้รถไถไถเข้าไถทำรุ่นครับ
นะครับนี่แหละครับ กว้างจริงๆครับเป็นวาเลยนะครับมันรอบเมตร 50ตีโรตารี่ครับ
<laughs> ครับ เมตร50 ครับ
ยกล่อง อันนี้พร้อมถอนไหมหรือว่ายังไงครับหรือว่ารอ
เดี๋ยวก็ไล่ถอนไปเรื่อยๆครับ
อ๋อไล่ถอนไปเรื่อยไอ้ที่เหลืองๆนี่เขาเป็นโรคอะไรครับ
ไหนครับพี่
อย่างนี้
อ๋อนี่ไม่ได้เป็นโรคครับทิ้งใบครับเพราะว่า
อ๋อเนี่ยคือเขาสลัดใบ
ใช่ครับเพราะว่า
อ๋ออันนี้เหลืองเหลืองล่ำเหลืองรวย
ครับ
ลงหัว
ครับตรงหัวครับ
อ๋อ ถ้าเราไม่ขุดนะ
ครับ
8 เดือนถ้าเราไว้ถึง12 เดือนนี่จะดีกว่าไหม
จะดีกว่าเยอะเลยครับ แต่เดี๋ยวมันไปเจอแล้งเจออะไรมันก็จะเจอปัญหาครับอาจจะ ไม่คุ้มเสีย
ไม่ได้ไม่คุ้มเสีย
ครับบางทีเลยถ่ายทิ้งเลยถ้ามันเจอแล้งเยอะมันปลูกขึ้นไม่ค่อยดีครับ
ครับ อันนี้แหละครับก็มาดูแล้วว่าลำต้นนะครับต้นพันธุ์ที่ดูแลกันนี้
ครับ
ก็ต้องคัดต้องเก็บไว้พอแบ่งขายไหมครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่อยากจะได้อย่างเงี้ยเอาไว้ทำพันธุ์
ก็พอแบ่งขายได้ครับ ครับ
ก็เป็นกล่องเป็นอะไรส่งไปให้ไปทำพันธุ์กันได้เนาะ
ครับได้ครับ
เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าสนใจนะครับก็เดี๋ยวน้องเบียร์ลองฝากเบอร์ไว้ก็ได้เผื่อ FC เอาไปขยายพันธุ์ดูตังจังหวัด
ก็เดี๋ยวถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อที่พี่หนึ่งได้เลย
นะฮะ
ครับ
ก็เอาเบอร์พี่หนึ่งเลยเหรอ
ได้ครับ
เกษตรกล้วยเนาะ 0634528941มันสายเดี่ยวสายแป้ง
<laughs> ครับ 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 ครับ
มันระยอง9นะครับก็ลำต้นนี่สวยนะครับส่วนใหญ่นะครับกิ่งต้นเขาจะอยู่ที่ ส่วนมากก็2เนาะ
ครับส่วนมากจะสองครับ
2 1 ส่วนมากก็จะเป็น2แล้วสายเดี่ยวส่วนมากก็จะลำต้นเขาจะเป็นคู่อย่างเงี้ยครับ กำลังดีเลยนะครับ แต่เขาจะไม่ค่อยคุมเหมือน ห้วยบงหรือเกษตรศาสตร์
ใช่ครับจะไม่ค่อยคุมครับต้นก็จะตรง
ต้นจะตรงแสงมันจะลงดิน
ครับ
ได้เยอะนะฮะ เอามีอะไรฝากให้กับพี่น้องทางบ้านไหมครับน้องเบียร์
ครับก็ ช่วงนี้ก็ฟ้าฝนยังไม่หมดถ้าใครพอขุดได้ก็แต่ก็แล้วแต่พื้นที่เนาะแต่อย่างผมทำอย่างนี้ครับถ้าก่อนฝนจะหมดก็เราจะรีบปลูก ครับไม่อยากปลูกผ่าแล้งไปงั้นมันเสี่ยง
อ๋อห้ามปลูกผ่าแล้งมันจะเสี่ยงผลผลิตจะไม่ได้
ใช่ครับ บาง ครับบางทีมันขึ้นมาก็จริงครับแต่มันยังไม่ทันลงหัวเลยพอมันเจอแล้งเยอะก็โรคของมันจะเป็นเพลี้ยไฟ ตามสภาพผลผลิตจะเสียหายเยอะ
สำหรับ300ไร่นี้ดูยังไงพี่หนึ่งต้องถามก่อนว่าดูยังไง
เรา เราก็จะขุดไปปลูกไปวนไปเรื่อยๆครับทั้งปี
อ๋อทำเป็นวนขั้นบันไดขุดมีขุดเรื่อยๆทุกเดือน
ใช่ครับ ใช่ครับในพื้นที่ภาคตะวันออกมันจะมีจังหวะที่เราพอจะปลูกได้ครับ
อ๋อ พอมีฝนบ้าง
ถ้า ใช่ครับถ้าช่วงที่เราติดแล้งจริงช่วงแล้งอ่ะเราก็จะเหลือพื้นที่น้อยอาจจะเหลือ30-40ไร่แล้วก็จะรอจังหวะฝนมาเราก็ปลูกไอ้ตรงนั้นก็ไม่เป็นไรภาคตะวันออกฝนจะไม่ทิ้งช่วงนานอยู่แล้วครับ
อืม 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 ก็คือเป็นข้อดีของ
ใช่
ภาคเนาะที่มีฝน
ครับ ครับ
ติดใกล้ทะเลเนาะมีฝนหลงฤดูมานะครับก็ทำให้มีการปลูกได้
ครับ
ทุก ฤดู
ใช่ครับปลูกได้ทั้งปี
ทุกฤดูนะครับก็เลยสายเดี่ยวระยอง9ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่คนภาคตะวันออกจะปลูกกันเยอะ
ครับ
ก็คือเป็นสายแป้งมันคุณภาพนั่นเองลองขุดให้ดูสักหัวได้ไหมสักต้นไหมยก
แป้ง
ลอง ต้องถอนไม่ใช่
ตรงนี้จะเป็นช่วงน้ำไหล
เอาโดนเดาๆเอาแล้ว เดาๆเอา เอวนะเอว เอา มันก็ไม่ธรรมดาครับ8 เดือน
ครับ แต่ฝั่งนี้จะไม่มีหัวจะเป็นร่องน้ำ
อันนี้ อ๋อ
ที่จะเป็นเนินโดนน้ำไหล
นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นมัน หัวสวยนะครับอันนี้อายุยังไม่ถึงตามเกณฑ์เขานะปกติจะเป็นมันปีเนาะ
ยังไม่ถึงครับ ใช่ครับมันปีจริงๆสายเดียวเนี่ยเขาเอาไว้ได้ถึง15-16
มันปี
เดือนจะไม่ฝ่อครับแป้งก็ยังได้อยู่
แป้งก็จะดีมากนะครับก็จะให้ท่านชมดูความดกของสายเดียวเราไม่ต้องพูดถึงนะเขาดกจริงๆนะครับแต่ความอวบความใหญ่นี่ขึ้นอยู่กับปุ๋ยที่เราให้ใช่ไหม
หัวก็จะโตไปเรื่อยใช่ครับ ครับ ครับครับ
อันนี้ให้ปุ๋ยกี่ครั้งน้องเบียร์
ให้ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียว
ครับ
ตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นจะประมาณสองไม่ถึงสาม2 เดือนกว่านี่แหละครับ
โอ้โหเนี่ยก็ถือว่านี่ฮะ อย่างน้อยลองยกประมาณน้ำหนักกิโลต่อเง่าให้พี่หนึ่งดูเฉลี่ย สายอ้าวหงายท้องหน่อย หงายท้อง นี่นี่นะครับ
มันก็จะเจอพวกน้ำมันไหลร่องนี้น้ำไหลเลย
ปัญหาน้ำไหลเนาะ ก็คือหัวเขาใหญ่ยาวอย่างนี้อยู่แล้วนะครับอันนี้เรื่องเปอร์เซ็นต์แป้งก็เริ่มมา
ครับ ครับ
ถ้าเราไว้นานอีกนิดนึงเข้าเดือนที่11 12นี่จะดีเป็น
จะ ใช่ครับ
เป็นการดีมากๆนะครับ
ครับ อย่างช่วงนี้พี่หนึ่งมันเจอแล้งนะมันไม่เปลี่ยนรากเป็นหัวช่วงมันอย่างนี้ก็เจอแล้งอย่างเงี้ย
ครับก็เพราะว่า ปีที่แล้วปีที่ผ่านมานะครับ กี่เดือนน้อง
หลายเดือนติดเลยครับนี่
เกือบนะครับตั้งแต่ธันวาจนถึง
ครับ
เมษาเลยนะครับก็5
ครับ
เดือนซ้อนนะครับถ้าว่า เกิดวิกฤตนะครับทำให้ผลกระทบกับน้องมัน กันละนาวเลยนะครับแต่ในแปลงนี้ของน้องเบียร์ก็ยังมีต้นพันธุ์ที่ดีๆสวยๆแล้วก็ได้มัน ไว้ขายนะในปริมาณ ความพึงพอใจนะตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับอย่างแปลงนี้8 ไร่เนี่ย
ก็
ถ้าพูดถึงสภาวะอย่างนี้สภาวะ
สภาวะตรงนี้ก็ผมก็ถือว่าใช้ได้ถือว่าดีอยู่ครับมันเพราะว่ามันไม่เจอฝนเลยครับพี่หนึ่ง
ก็เพิ่งมาเจอไม่กี่เดือนนี้เนาะ
ผลผลิตมัน ใช่ครับผลผลิตมันก็ไม่ได้เยอะมากเพราะว่ามันติดแล้งนาน
ครับ
ครับ แต่ก็ตามอายุมันก็พอใช้ได้อยู่ครับพี่หนึ่ง
ครับผมโอเควันนี้ก็เรามาพูดถึงเรื่องมันสายเดี่ยวระยอง9นะครับในแปลงของเสี่ยเบียร์นะครับเพียงเท่านี้นะครับถ้าสนใจที่เอาไว้เป็นต้นพันธุ์นะครับก็ ติดต่อเกษตรกล้วยๆมาได้นะ 0634528941นะครับก็พอแบ่งให้ได้ก็จะคัด
ได้เลยครับ
ต้นที่มีคุณภาพก็คือต้นที่ปลอดโรคแบบนี้ครับก็ที่อย่างท่านผู้ชมเห็นในแปลงนี้ค่อนข้างสะอาดนะครับ แล้วก็ ถ้าจะโตจะใหญ่ได้ มันก็อยู่ที่ปุ๋ยอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับแต่การันตี พี่หนึ่งเคยทำสายเดียวใน3 ปีที่แล้วนะครับ ได้ถึง8 ตัน
ครับ
ใส่ปุ๋ย2 รอบ
ได้ อ่า
8 ตันนะฮะ
ใช่ครับได้
อันนี้ก็ถือว่า ท่านพ่อแม่พี่น้องคนไหนสนใจก็ยังไงก็ไปดูแลแล้วกัน
ครับ
นะครับผมวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีน้องเบียร์นะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปน้องเบียร์สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปดูเอ้าโหคนงานขึ้นมันไวจังเลย แป๊บเดียว <laughs> วันหนึ่งได้กี่เที่ยวน้องเบียร์
ครับ วันนึงก็จะประมาณ2 เที่ยวครับขึ้นจากคนวันนึงก็ประมาณเกือบ4 ตันแหละครับ ก็เอารถเล็กมาค่อยคอยไปมันง่าย
ง่ายดีเนาะใกล้ๆลงแป้งก็อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ นี่ 300กว่าไร่เป็นไปได้ ทำได้แจ๋วมาก ดกมากเลย 7-8 เดือนนะ